ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดเปิดท้าย ชานที่สองนะครับอันนี้ห่อละสิบห้าบาทนะครับมาดูลีลาเจ้าของโห เจ๋งมาก ราคาห่อละสิบห้าบาทนะครับ อืม นี่นะครับ
ประจำกับอนุบาล
ก็ยังมีผัดไทยกับหอยทอดนะครับ อืมสั่งปรุงไปแล้ว <laughs> ตามสบายเลยเออ นี่ครับมีคนอยู่ด้านหน้าล้อมเยอะแยะนะครับ
มันมีช่องร้าน
สี่กระทะนะครับเอาทันมากโอ้โห นี่นี่เป็นจังหวะเลยนะครับ โอ้โห มีสีกระถาแกเอาอยู่เลยสีกระถา สุดยอด อ่าต้องเร็วนะเลยมีสีกระถาดูตอนดูตอนนี้ตอนเอา เอาท่านน่ะกินเลยสุดยอดเลย ต้องเพิ่มแล้ว แกปรุงทีเดียวสี่กระทะเลยนะฮะแล้วก็มีหอยทอดแล้วมีกล้วยเอ่อผัดไทย กะจังหวะเอาไว้ ได้ได้ผมได้มั้ง โอเคโอเค ดูนะครับ หอยทอดก็มีนะผัดไทยก็มีนี่ สี่กระทะนะครับอยู่ที่เดียวกัน ลูกค้ามารอเต็มเลยครับนี่ ดูดูดูลีลาครับอืม สุดยอดเหงื่อแต่ตวัดตวัดอย่างเดียวเลยอีกทีอีกที ขอบคุณครับ โอ้นกครับบินไข่นะครับ สองสาม โห จัดแล้วอ่านี่ครับ ร้อนๆเลยนะครับ
โอ้โหเดี๋ยว ไม่ถึงครั้งก็ทำไม่กี่นา
นะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe ขึ้นบัสด้วยนะครับตรงนี้นะครับบริเวณที่ ถนนคนเดินวันนี้ฝนตกนะครับจะมีร้านน้อย ขอบคุณครับ